วันนี้ผมจะมาทำพื้นแสตมป์คอนกรีตให้ดูกันนะครับ อันดับแรกเราก็ทำการปูถุงแล้วก็วางไวเมทแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเทปูนนะครับ โดยสั่งปูนจำนวนกี่คิวก็แล้วแต่พื้นที่ของคุณเลยนะครับ โอเค หลังจากเทปูนแล้วเราก็ฉาบให้เรียบแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือรอยเท้าช่วงพักกลางวันนะครับ เป็นรอยเท้าของเจ้าถิ่นที่เป็นที่นอนเก่าของเขาที่มานอนนะครับ ตอนนี้พื้นที่มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ซึ่งผมเรียกมันว่าไอ้ดำนั่นเองครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาเริ่มสแตมป์นะครับ ของผมนี่จะเริ่มจากมุมด้านในนะครับ แต่จริงๆอ่ะใครถนัดจากมุมด้านนอกก็ได้นะครับ ใครเริ่มจากมุมด้านนอกเนี่ย คุณก็จะไม่ต้องใช้ไม้มาพาดแบบนี้ให้เป็นรอยนะครับ ของผมเนี่ยเริ่มจากมุมด้านใน เพราะว่าผมต้องการที่จะทำด้านนอกได้ง่ายสะดวกขึ้นนะครับ ก่อนที่คุณจะทำการใช้แผ่นสแตมป์วางเนี่ยคุณจะต้องโรยผงสีก่อนนะครับ คุณก็ปาดสีให้เรียบนะครับ พอปาดให้เรียบเสร็จ คุณก็จะต้องโรยผงลอกแบบแบบนี้นะครับ ที่เป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ จะเป็นผงลอกแบบเพื่อไม่ให้แผ่นแม่พิมพ์อ่ะมันติดกับปูนขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำออกมาจนถึงด้านริมนอกสุดแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาใกล้จะ5โมงพอดีนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะครับ ตามตั้งแต่เช้ายันเย็นกันเลยนะครับ แล้วที่ช้านี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าผมมีแผ่นแม่พิมพ์แค่ 2 แผ่นเองนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ 5 แผ่นนะครับ แต่ใครที่อยากประหยัดงบนะครับ ก็ใช้ 2 แผ่นแบบผมนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยตกประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ผมทำพื้นที่น้อยๆเท่านี้นะครับ 2 แผ่นก็น่าจะพอเพียงนะครับ ไม่ทำให้ปูนมันเซ็ตตัวแข็งไปก่อนนะครับ ผมก็สามารถ control เวลาทำได้ทันตามที่กำหนดนะครับ ส่วนเหล็กที่ทุกคนเห็นช่างเขาทุบๆอยู่นี่นะครับ ช่างเขาก็เอาเหล็กมาเชื่อมติดกับไม้เองนะครับ เพื่อให้มันมีน้ำหนักนะครับ เอาไว้กดแม่พิมพ์ให้มันติดกับปูนแบบนี้นะครับ ให้เป็นรอยให้คมชัดนะครับ นี่ก็คือรอยสแตมป์ที่สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะทำการล้างผงลอกแบบออกนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการลงแว็กให้สวยงามนะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะครับ